Hello สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกันกับอุ้มอีกครั้งนะคะ หัวข้อในวันนี้อุ้มจะมาสอนวิธีการ ปั๊มวิวไลฟ์สดใน Shopee ค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะกระแส Shopee มาแรงมากๆทุกคน มีพ่อค้าแม่ค้านะคะ มากมายเลยที่มาเปิดร้านขายของอยู่บน Shopee แน่นอนค่ะว่าขั้นตอนการทำนะคะ ง่ายมากๆ และก็ปลอดภัยค่ะ เนื่องจากไม่ใช้รหัสผ่าน เราใช้แค่ลิงก์ Shopee นะคะในการทำ ส่วนขั้นตอนนะคะจะเป็นยังไงติดตามได้เลยในคลิปนี้มีคำตอบค่ะ
เริ่มจากไปเพิ่มเพื่อนกันก่อนนะคะ ที่โปรแกรม ไลน์ พิมพ์ at sign follow mk ค่ะ จะเป็นบริการจากทางร้าน Special Fast ค่ะ พอมาถึงหน้านี้นะคะ ก็ให้เราทักแชทคุยกับแอดมินได้เลย อย่างวันนี้นะคะ อุ้มจะซื้อบริการปั๊มวิวไลฟ์สดใน Shopee ค่ะ แอดมินส่งราคา Shopee Live มาให้เราแล้วนะคะ เริ่มต้นที่ สามสิบ นาที สูงสุดนะคะก็คือ หกสิบ นาทีค่ะ มีให้เลือก สอง แบบนะคะ แบบ ห้าสิบ ดวงตา แล้วก็แบบ ร้อย ดวงตาค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะ อุ้มจะเลือกที่ สามสิบ นาที แบบ ห้าสิบ ดวงตาค่ะ พอเราเลือกแพ็กเกจเรียบร้อยนะคะ แอดมินก็จะให้รูปภาพนี้มา เป็นรูปภาพ คิว อาร์ Code ค่ะ ก็ให้เรานำภาพนี้นะคะ ไปสแกนจ่ายเงินได้เลย โอนเงินเรียบร้อยอย่าลืมแจ้งสลิปแบบนี้ด้วยนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะแอดมินน่ะเขาก็จะได้เริ่มทำงานให้เราทันทีเลยค่ะ ต่อไปนะคะ อุ้มจะสอนวิธีการส่งลิงก์ Shopee ให้แอดมินค่ะ เราก็เข้าไปเปิดแอปพลิเคชัน Shopee ขึ้นมาเลยค่ะ อันนี้คือหน้าแรกนะคะ มองล่างสุดนะคะ จะเห็นคำว่า Live ค่ะ ให้เรากดรูปคำว่า Live ได้เลย พอมาถึงหน้านี้นะคะ ให้สังเกตขวามือบนสุดนะคะ จะเห็นรูปบวกให้กดบวกค่ะ ก็เป็นอันเริ่มการไลฟ์สดแล้วค่ะ ซึ่งพอมาถึงหน้านี้นะคะ เขาก็จะให้เราใส่รูปภาพหน้าปก แล้วก็ใส่หัวเรื่องในการไลฟ์สดนะคะ เพื่อนๆก็ทำตามขั้นตอนใน Shopee บอกได้เลยค่ะ พอใส่ข้อมูลเรียบร้อยนะคะ ก็กดต่อไปด้านล่างได้เลยค่ะ ก็จะเริ่มการไลฟ์สดทันที กดเริ่มไลฟ์ได้เลยค่ะ หลังจากที่เรานะคะ เริ่มไลฟ์สดเนี่ย ให้เรามองบนสุดค่ะ ขวามือจะมีลูกศรนะคะ ที่คล้ายๆรูปแชร์ ให้กดอันนั้นนะคะ แล้วก็กดคัดลอกลิงก์ค่ะ เพื่อนำลิงก์ที่ได้เนี่ย ไปส่งให้แอดมินค่ะ แบบในแชทได้เลย ก่อนเริ่มงานนะคะ แอดมินก็จะส่งยอดเก่าให้เราดูด้วยนะคะ ยอดเริ่มของอุ้มคือ หนึ่ง ค่ะ หรือว่า หนึ่ง วิวนั่นเองค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็กลับมาหน้าที่เราไลฟ์สดใน Shopee ค่ะ จะเห็นว่าตอนนี้ผู้ชมของเรามี สอง คนนะคะ เรารอยอดขึ้นได้เลยค่ะเพื่อนๆ จะเห็นว่าตอนนี้นะคะ ยอดผู้ชมเนี่ยทยอยขึ้นอย่างต่อเนื่องเลยค่ะ สรุปแล้วปั๊มวิวไลฟ์สดใน Shopee ทำได้จริงยอดขึ้นจริงค่ะ เมื่อตอนต้นคลิปนะคะ เราซื้อไว้ที่ ห้าสิบ ดวงตานะคะ และตอนนี้นะคะ เราก็ได้ครบแล้วค่ะ ตอนนี้ยอดขึ้นไปอยู่ที่ ห้าสิบสอง ดวงตานะคะ สรุปแล้วร้านนี้นะคะ ดีเลยค่ะ ยอดขึ้นจริงแบบไม่จกตาแนะนำเลยค่ะ ทำได้จริงนะคะ ปั๊มวิวไลฟ์สด Shopee ค่ะ
ก็จบไปแล้วนะคะทุกคนสำหรับคลิปการสอนปั๊มวิวไลฟ์สดใน Shopee จากในคลิปนะคะจะเห็นว่ายอดวิวคนดูทยอยขึ้นจริงค่ะ แล้วก็ทำได้จริงแบบไม่จกตาเลยนะคะ หากใครสนใจอย่ารอช้าค่ะ ทักไลน์ไปหาแอดมินได้เลยที่ ไลน์ แอดไซน์ follow mk ค่ะ เดี๋ยวอุ้มจะขึ้นรายละเอียดนะคะ ให้ดูตรงนี้ค่ะ เป็น ไลน์ แอดนะคะ ซึ่งร้านนี้เปิดให้บริการทุกวันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ เขามีแอดมินคอย support คอย standby รอตลอดเวลาเลยค่ะ แล้วที่สำคัญแอดมินร้านนี้ใจดี ตอบเร็วแนะนำดีค่ะ เอาละค่ะในส่วนของวันนี้นะคะ อุ้มก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ